บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยแล้วก็ติดตามในส่วนของเฟสที่สามลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะวันนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนนะคะเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนค่ะมีความชัดเจนในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีหรือไม่ในเฟสที่สี่เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามมีความคืบหน้าล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังเตรียมที่จะสรุปรายละเอียดนะคะแล้วก็จะมีการประชุมภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แต่ชัดเจนค่ะในเฟสที่สามไม่ใช่เงินสดแต่จะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในการใช้จ่ายนะคะในเรื่องของวงเงินหรือว่าในส่วนของกลุ่มนี้อาจจะสามารถใช้จ่ายเป็นเงินสดหรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้านคนมีการคัดกรองออกแล้วทั้งเฟสที่หนึ่งแล้วก็เฟสที่สองประมาณอยู่ที่ สิบหก ล้านคนที่ลงทะเบียนในกลุ่มบุคคลทั่วไปไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจสอบสถานะว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ในการรับสิทธิ์แล้วก็ใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการพูดถึงในเรื่องของประเด็นการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการใช้จ่ายมากขึ้นแต่จะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการใช้จ่ายเป็นเงินสดนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ธนาคารและก็นอนแบงก์ต่างๆเนี่ยว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในการเชื่อมต่อระบบกับ ตัวทางรัฐนะครับของเราเนี่ยในระบบของ Open Loop เรามีการพิจารณาในวันนี้ในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะ เดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดิน
และนอกจากนี้นะคะคุณพิชัยชุนหาวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาเปิดเผยด้วยเช่นกันว่าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการหารือและอย่างช้าในช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการคาดการณ์นำในเรื่องของการประชุมหารือเข้าในส่วนของคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่โดยจะมีคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมยืนยันว่าเฟสสามที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะต้องมีการจ่ายเงินในไตรมาสที่สองเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ
ก่อนรอบนี้ ก็ก็ถ้าหากว่ามันระบบมันชัดเจนมันก็จะแปลว่าเราจะจ่ายอย่างไรจ่ายแบบไหนอย่างที่เคยคิดนะครับ แล้วก็จ่าย จ่ายกลุ่มไหนอย่างไรนะครับ
ก็จะรู้วันแล้วก็รู้ว่าจะจ่ายแบบไหนเลยใช่ไหมครับ
ระบบมีปัญหาไหมคะ
ถึงกับรู้วันไหมน่าจะรู้ประมาณวันครับเพราะว่าระบบมันยังไม่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับครับ
ระบบมันติดขัดปัญหา
มันมันมันไม่ได้ติดปัญหาเพราะจริงๆระบบนี้แปลว่าอะไรครับถ้ามีระบบการเอ่อเราโอน เอ่อดิจิทัล เข้า wallet ให้ท่านนะท่านก็สามารถเอาไปเอาไปเอาไปซื้อของได้ ก็แปลว่ามีระบบการชำระแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกที วนกี่รอบแล้วก็กลับมาเข้าระบบ settlement อีก settlement ก็แต่ละคนก็จะมีช่องทางของแบงก์ตัวเอง นะครับเราก็ต้องรอให้แบงก์แต่ละคนเนี่ยเขาเข้ามาวันนี้เข้าใจว่าแบงก์หลายคนมาดูไปเยอะ แล้วก็แบงก์มากกว่าครึ่งนะเขามีความมั่นใจว่าเขาจะทำได้ทันนะครับที่จะเข้ามาก็เรียกว่ามา overloop มา connect กันก็แปลว่าอำนวยความสะดวกเต็มที่เพื่อให้มันเข้าวัตถุประสงค์นะครับว่าทั้งหมดมันเชื่อมกันหมดครับครับ
เป็นเงินดิจิทัลจริงไม่มีเป็นเงินสดใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละครับครับ
ความเห็นเรื่องเรื่องการใช้ที่เป็นเงินดิจิทัล
จริงๆมันมันค่าเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าให้เงินก็ไปซื้อของให้นี่ก็ไปซื้อของเหมือนกันนะครับครับ
ยังไม่มีความเห็นอะไรเลย
ก็เราก็ก็รับเอาเอาเอาความเห็นของหลายๆฝ่ายเข้ามาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันเรียบร้อยรัดกุมที่สุดครับ
จบเฟสสามไม่มีเฟสสี่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าว่าเป็นอย่างไรครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราอัปเดตคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์กันก่อนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สามจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามที่ทางรัฐบาลเขากำหนดนะคะเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีสำหรับปีภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากนะคะกับทางสถาบันการเงินทุกบัญชีรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนับข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างโทษจำคุกในเรือนจำแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกเรียกเงินคืนผ่านโครงการมาตรการต่างๆทางภาครัฐแล้วก็เงื่อนไขที่ไม่ฝ่าฝืนโครงการต่างๆก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนเฟสสามนะคะในส่วนของหลายคนที่รอคอยแล้วก็ติดตามว่าเป็นเงินสดไหมใช้จ่ายเป็นเงินสดไหมชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังไม่ได้รับเป็นเงินสดค่ะคือใช้จ่ายผ่านระบบ ดิจิทัลวอลเล็ต นี่แหละโดยจะมีบล็อกเชนกำกับไว้ข้างหลังค่ะเป็น Open Loop ที่มีการเชื่อมโยงกับทางธนาคารต่างๆซึ่งเงื่อนไขนะคะกำหนดไว้ว่าในส่วนของการใช้จ่ายร้านค้าจะต้องเป็นไปตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดแล้วก็การใช้จ่ายรอบแรกจะต้องอยู่ในเขตอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคนเท่านั้นค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ